ทีนี้ในเรื่องของคำว่ามืออาชีพ
ค่ะ
คุณน้ำปรุงคิดว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
มีช่างคือเป็นคนที่มีความชำนาญเฉพาะด้านถึงเราเราเราถึงเรียกว่ามืออาชีพ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแพรวหัสยานะคะ และนี่คือรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะทำให้คนในอาชีพเป็นมืออาชีพค่ะ เห็นดอกไม้เยอะๆแบบนี้แน่นอนเลยว่ามืออาชีพที่แพรวจะพามาทำความรู้จักเนี่ยก็คือมืออาชีพด้านการจัดดอกไม้นั่นเองค่ะ พูดถึงดอกไม้สวยๆสักช่อนะคะ สามารถทำให้ผู้รับที่อาจจะมูดี้มาทั้งวันเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นมาได้ หรืออาจจะทำให้คนป่วยเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาได้ รู้สึกมีพลังขึ้นมาได้ ด้วยความสดใสของดอกไม้ค่ะ เพราะเหตุนี้เองค่ะ อาชีพนักจัดดอกไม้จึงเป็นที่ต้องการมากๆนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าใครก็จะสามารถเป็นอาชีพนี้ได้อย่างมืออาชีพค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปเจอกับมืออาชีพด้านการจัดดอกไม้ เธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวยงใครที่ชอบในเรื่องของการจัดดอกไม้ต้องรู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน ไปหาเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
นี่คือคุณน้ำปรุงจรุงจิตคนดัง
โอ้ยอยากไม่ได้ยังอะไรค่ะเป็น
<laughs>
แม่ค้าแถวปากคลองตลาดมาซื้อข้าวซื้อของไปจัดแล้วก็ไปขายจัดดอกไม้นะ
เราเข้ามาสู่แวดวงนี้ยังไงได้บ้างคะ
จริงๆจัดดอกไม้ได้เป็นอาชีพพื้นฐานอยู่แล้วเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเราเรียนจบมานะคะกรรมศาสตร์ด้านงานประดิษฐ์ตรงนี้เป็นเป็นเป็นตรงสายเรียน
ค่ะ ทำไมถึงเลือกอาชีพนี้
มันเป็นของสวยงาม
อ่า เราชอบของสวยงาม
หลักๆเลยตอนแรกเป็นของสวยงามแล้วเราก็เออชอบแล้วรู้สึกว่าเออมันทำแล้วมันมีความสุขอะมันได้ผ่อนคลาย
ค่ะ มาเดินแบบนี้บ่อยไหมคะ
ทุกวันออฟฟิศดิฉันนะคะเนี่ยปากคลองตลาดเนี่ย
ทีนี้ในเรื่องของคำว่ามืออาชีพ
ค่ะ
คุณน้ำปรุงคิดว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน
มีในภาษาที่เราเรียกว่าคือช่าง
อืม
ช่างคือเป็นคนที่มีความชำนาญเฉพาะด้านถึงเราเราเราถึงเรียกว่ามืออาชีพอย่างที่บอกสถาบันวิชาชีพของเราตรงนี้
ค่ะ
จะทำให้ทุกคนเป็นมืออาชีพจริงๆจะทำให้ทุกคนมีอาชีพที่ได้รับการยกระดับขึ้นเพื่อเป็นการดูแลทั้งตัวช่างเองและดูแลทั้งลูกค้าเองตรงนี้ก็มีการจัดการเรียนการสอนและจัดการสอบเพื่อทำให้เราได้รับใบประกอบวิชาชีพ
ค่ะ โอ้ ค่ะ บอกว่าดังในระดับต่างแดนด้วยในฐานะนักจัดดอกไม้ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
หุ้ย ต่าง <laughs> ว่าไปต่างแดนเนี่ยคือเราได้รับโอกาส
ค่ะ
เราก็เลยได้มีโอกาสไปเผยแพร่วัฒนธรรมการจัดดอกไม้แบบไทยในต่างแดน
สำหรับแพรวเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเปิดโลกมาก แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาเป็นส่วนหนึ่งสำหรับนักจัดดอกไม้ ที่ต้องการที่จะสร้างมาตรฐานให้กับตัวเอง ยกระดับของอาชีพตัวเอง และยกระดับของอาชีพในอุตสาหกรรมนี้นั่นเองค่ะ เจอกันครั้งหน้านะคะ กับรายการที่นี่มืออาชีพ เดี๋ยวไงแพรวขออนุญาตไปช่วยคุณน้ำปรุงเลือกดอกไม้ซะหน่อย แล้วก็จะบินละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ